การส่งออกรายงานรายชื่อการเข้าเรียน การส่งออกรายงานรายชื่อการเข้าเรียนก็เหมือนการเช็คชื่อครับอาจารย์ครับ อาจารย์ทำได้โดยติ๊กตรงนี้ครับ เนี่ยเป็นรูปเป็นไอคอนเหมือนคนรูปกระดาษนะครับ พอติ๊กแล้วนะครับ ก็จะ มีให้อาจารย์ใส่นะครับ เนี่ยอย่างตรงนี้ผมใส่ไปแล้วนะฮะเป็น วิชาคณิตศาสตร์นะครับ อาจารย์ก็ดูว่าอาจารย์เนี่ยตอนสอนแท็บเล็ตเนี่ยอาจารย์ได้สอนวิชาอะไรกับนักเรียนนะครับ วันที่เท่าไหร่นะฮะชั้นเรียนอะไร จำนวนผู้เข้าเรียนเท่าไหร่นะครับจำนวนผู้ไม่เข้าเรียนก็จะขึ้นอัตโนมัติให้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ อาจารย์จะบอกการบันทึกคือผ่าน ที่ไฟล์ตัวนี้เซฟไปนะครับก็คือ แฟ้ม edupal นะครับแฟ้ม Excel Report นะครับ ส่วนชื่อไฟล์สังเกตดีนะครับ อาจารย์สามารถนำไฟล์ตัวนี้ไปเปิดใน โปรแกรม Excel ได้นะครับ dot ไฟล์ชื่อ .csv แต่ตรงนี้ก็คือให้อาจารย์เปิด โปรแกรม Excel ขึ้นมาก่อน แล้วก็เอาไฟล์นี้ Open ออกไป เบาเบาเข้าไปนะครับ ส่วนชื่อไฟล์นะครับป หนึ่งขีดหนึ่งก็คือชั้นเรียนนะครับ underscore สองศูนย์หนึ่งสามนี่คือปีนะครับ ส่วน สิบสอง เลขถัดมาก็คือเดือน ศูนย์สอง คือวันที่ครับ underscore หนึ่งสามห้า ก็คือเวลาครับ underscore หนึ่งศูนย์ ก็คือจำนวนผู้เข้าเรียน underscore สามสิบ ก็คือจำนวนผู้ไม่ได้เข้าเรียน underscore คณิตศาสตร์ ก็คือวิชาคณิตศาสตร์เห็นไหมครับ ชื่อไฟล์นี้อาจจะยาวครับ แต่จะบอกรายละเอียดหมดเลยว่า ตัวเลขนี้คืออะไรนะครับ จากนั้นให้อาจารย์กดที่บันทึกครับ จากนั้นครับพออาจารย์บันทึกมานะครับ ไฟล์ตรงนี้นะครับ หน้าตรงนี้ก็จะขึ้นมานะครับ จะขึ้นห้องเรียนวันที่เวลาวิชาการเข้าเรียนขาดเรียนเท่าไหร่นะครับ มีหมายเลขมีรายละเอียดบอกมาว่า มีนักเรียนคนไหนที่ขาดเรียนบ้าง ขาดเรียนหรือไม่ขาดเรียนดูได้ตรงไหนครับ ดูตรงนี้ครับ สถานะครับ ถ้าเป็น login คือการ ยังได้เข้าเรียนอยู่ยังมีการเชื่อมต่อสำเร็จ แต่ถ้าขึ้น logout นี่คือการ ไม่ได้เชื่อมต่อกับเครื่องควบคุมครับ หรือว่าไม่ได้เข้าเรียนนั่นเอง